สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ของวันที่ 26 เดือน 7 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ 26 นะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนจ้า วันที่ 25 เดือน 7 นะคะ 2564 แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ มัดรวม 3 นอย 2 ตัวบนล่างค่ะ แอดให้เด่น 1 กับ 7 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 6 กับ 0 นะคะ วิ่งรูดค่ะ พิเศษนะคะ เมื่อวานออก 356 ค่ะ 356 ไม่มีนะคะ 56 เนาะ แต่ว่าเข้าชุดวิ่งรูดนะคะ 6 ค่ะ เข้าเฉพาะ 6 นะคะ 33 นี่หลุดนะคะ ปกติ 380 เข้า 08 นะคะ ชุดกันค่ะ ล่าง 71 เข้า 71 ตรงๆนะคะ แล้วก็เข้าชุดเด่น 7 กับ 1 ค่ะ VIP 691 691 6 นะคะ ถ้าใครวิ่งรูดเนาะ แล้วก็เข้า 91 19 นะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยค่ะ แต่ว่าแอดเจาะให้ตัวกลับนะคะ 1991 ค่ะ 66 66 นี้หลุดนะคะ แต่ว่าเข้าเฉพาะชุดรองวิ่งรูดนะคะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานเนาะ สูตรวัดใจเข้า 3 คู่นะคะ ปกติเข้าบนเข้าล่างแล้วก็ VIP เข้าบนนะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางฮานอยสูตรวัดใจของวันที่ 26 นะคะ ก็ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจของวันที่ 26 เดือน 7 2564 นะคะ มัดรวม 3 นอย 2 ตัวบนล่างนะคะ วันนี้นะคะ แอดให้เด่น 6 กับ 9 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 นะคะ วิ่งรูดค่ะ สายวิ่งสายรูดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ แอดก็จะเจาะให้นะคะ 60 61 62 64 65 68 นะคะ 90 91 95 97 98 96 นะคะ กันชุดรองค่ะ 0 นะคะ ก็จะมี 08 01 04 07 และก็ 94 นะคะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 61 64 65 68 90 97 96 นะคะ ชุดกันก็จะชอบ 08 กับ 01 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ